ไหนบักเสริมสุขกสิประดิษฐ์ ไหนเสริมสุขกสิประดิษฐ์ลูกน้องมึงอะ ไอทีวีเอามาเด้ เอามาเด้ หัวมุมนี่เหรอ ที่ท้าทายกูเมื่อคืนเนี่ย เท่าที่ผ่านมาสกลนครอะ ฮะเสริมสุขกสิประดิษฐ์ ไอ้ควายเอ้ยไอ้เหี้ย
ในคำร้องขอตีความคำพิพากษาศาลปี 2505
เอาบักเสริมสุขกสิประดิษฐ์ออกมา ไอ้ควาย เอาออกมาสิ ไอ้เหี้ย
กัมพูชาอ้างถึงคำตัดสินให้ปราสาทพระวิหาร อยู่ในเขตอธิปไตยของกัมพูชา มาจากการ
เอากูไหม บักพองพตวาตองหนึ่ง ไม่ได้เป็นชนะไอ้ยัดแม่มึงไอ้ควาย ไอ้เหี้ยมึงเอาไหม
ที่ศาลยอมรับแนวเขตปักปัน ตามแผนที่ฝรั่งเศสอัตราส่วน1:200,000 หรือแผนที่ Annex 1
มึงเอากูไหม ญาติอยู่กาฬสินธุ์เอาไหม
เป็นเส้นเขตแดนบริเวณปราสาท ทำให้พื้นที่ 4.6 ตารางกิโลเมตรของไทย อยู่ในเขตแดนของกัมพูชา
Pour la simple raison que celle-ci
ระหว่างแถลงด้วยวาจาเมื่อวันที่
นี่แหละเขาเรียกว่าคนโง่ ศาลโลกประเทศไทย ไปหาคนที่ไว้ใจ แล้วก็ตัดสินไอ้ควายเอ้ย ออกข่าวไปสิ ไอ้ทีวี ออกไปสิ ไอ้ยันแม่มึง
15 เมษายนที่ผ่านมา รองนายกรัฐมนตรีกัมพูชาย้ำต้องการให้ศาลตีความให้เกิดความชัดเจน ถึงขอบเขตของพื้นที่รอบปราสาท หรือ vicinity ที่อยู่ในดินแดนกัมพูชา ซึ่งไทยต้องปรับกำลังออกตามคำสั่งศาล
Le Cambodge souhaite aboutir à une interprétation authentique et
มึงออกข่าวไปสิ นรากรเวชชากามาไอ้ควาย ไอ้เหี้ย